สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักจากช่องฮอมโครเชต์นะคะ ก็มาเจอกันในคลิปที่2กับการถัก เสื้อลายผสมตัวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีถักกันต่อ เดี๋ยวคุณป้าขอใช้พื้นที่ตรงนี้ บอกข่าวนิดนึงนะคะ มีเพื่อนนักถักเขาถามเข้ามาเนาะว่าอยากจะถักเสื้อ เป็นชุดคุณแม่คุณลูก สมมติว่าเราถักเสื้อ คุณลูกตัวนี้นะคะ คุณแม่ก็อยากจะใส่เหมือนคุณลูก แต่ไม่รู้ว่าต้องเพิ่มห่วงเท่าไหร่ ซึ่งคุณป้าก็ไม่สามารถบอกไปในคอมเมนต์ได้เนาะ เพราะว่า มันต้อง พูดกันอีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าคุณป้ามี คอร์สปรึกษานะคะ สมมุติว่าจะถักเสื้อตัวนี้ใส่ทั้งคุณแม่คุณลูก ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่คุณป้าวางไว้ในใต้คำอธิบาย แล้วก็ตามลิงก์ เพจของคุณป้านะคะ เข้ามาสอบถามกันได้ ก็ราคาจุ๊บจิ๊บนะคะ ซึ่งเรามาคุยกันซะมากกว่าเนาะ ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ค่ะ มาดูกันต่อเลยค่ะ เราก็ได้ถัก แถวที่8เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ มาดูแถวที่9กันต่อว่า เราจะเพิ่ม ลายตรงนี้แบบไหนเนาะ ถักไปด้วยกันนะคะ การเริ่มต้นก็โซ่4พันหนึ่งครั้ง ลงที่เดิม โซ่3ตรงนี้นะคะที่เราจะเพิ่ม พันหนึ่งครั้ง โซ่3แบบนี้ โซ่3โยงมา สองข้างนี้จะเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็โซ่3ตรงนี้เพิ่มเป็นโซ่3มาดูตรงลูกสับปะรด เราจะโซ่2โยงมาพันหนึ่งครั้งโซ่1นี่เราจะปิดลูกสับปะรดแบบนี้นะคะ แถวนี้เราก็จะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลย ถักให้ครบค่ะ เราก็ถักมาครบแถวแล้วนะคะ ก็จะได้ งานหน้าตาแบบนี้ มาดูแถวต่อไปเราจะเริ่มขึ้นลายสับปะรดตรงนี้ สังเกตว่าเราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เราก็จะพัน1ครั้ง8หลัก พอได้ครบ8หลักแล้วโซ่3ก็จะได้งานแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็โซ่2นี่คือ1ช่วงลายนะคะ เราจะถักแถวนี้ให้ครบแถวเลยนะคะ สังเกตว่าก็จะเหมือนกับแถวนี้ ที่เราขึ้นต้น ค่ะถักให้ครบแถวเลยค่ะ แถวที่10เราก็ถักเรียบร้อย ครบแถวก็จะได้แบบนี้นะคะ มาดูแถวต่อไปเลย ก็จะเป็นการถักวนๆนะคะ ลายสับปะรด ตรงนี้ก็โซ่3เหมือนเดิม แล้วก็ข้าม1หลัก ตรงลูกสับปะรดก็โซ่3เหมือนเดิมนะคะ ถัก โซ่3แล้วก็คอทอให้ได้5ห่วง เราครบ5ห่วงแล้ว จากนั้นก็โซ่3แล้วก็โยงมาเลยค่ะ คุณป้าก็จะบอกรายละเอียดนิดนึงนะคะเผื่อมือใหม่เนาะมือใหม่หัดถักเขาก็จะงงๆนะคะ แล้วใครมาถึงตรงนี้ ถักได้แล้วก็ ผ่านไปเลยนะคะ สามารถย้อนกลับมาดูลูกสับปะรดลูกนี้ถักเหมือนกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็โซ่2พัน1ครั้งโซ่1แล้วก็พัน1ครั้งนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะอธิบายแบบนี้นะคะทวน จากแถวนี้ไปนะคะแถวที่11ขึ้นไป ก็ย้อนกลับมาดู ลูกสับปะรดก็ย้อนกลับมาดูตรงนี้จะเหมือนกันเลยทั้งโซ่นะคะ แล้วตรง เชื่อมต่อตรงนี้ ให้ย้อนกลับมาดู ตรงนี้นะคะ แถวนี้ก็คือแถวที่1เราจะโซ่2โซ่2 2 2ไป3แถวนะคะ ให้ดูตามลูกสับปะรดเลยค่ะ จากนั้นเราก็เพิ่มเป็น3 โซ่ ถักตามนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ถักตามนี้เลย ตรงหลอกสับปะรดก็ ดูตรงนี้นะคะ เราจะถักลูกสับปะรดทั้งหมด ให้ได้ เรียงกัน3ลูกนะคะมาดูค่ะ นี่ค่ะ1 2 3การถักก็เหมือนกันเลยสามารถย้อนกลับมาดูตัวอันแรกได้เลยนะคะ พอครบลูกสับปะรด3ลูกแล้วเราจะขึ้นตรงช่วงแขนเดี๋ยว มาดูกันค่ะถักให้ครบก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เราก็ถักลูกสับปะรด มาได้3ช่วงลายแบบนี้นะคะให้นับเฉียงแบบนี้ พอจบงานแบบนี้ เราจะไม่ตัดด้ายเดี๋ยวเราจะขึ้นลายใหม่เลยนะคะขึ้นเป็นตรงช่วงแขนแล้วก็หน้าอก ตรงนี้ก็จะยังเป็นโซ่3เหมือนกับที่เราจะขึ้นลูกสับปะรดลูกต่อไปแต่ว่า เราไม่ขึ้นนะคะทำไว้แบบนี้ ตรงลูกสับปะรดเราก็จะจบงานแบบนี้นะคะ แถวสุดท้ายของลูกสับปะรด ต่อไปเราจะมาดู การถัก อ๋อต้องวางทาบก่อนนะคะวางแบบนี้ให้ลูกสับปะรด4ลูกอยู่แบบนี้ แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ ตรงริมเขาก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลย เวลาดูแบบนี้อาจจะงงๆนะคะแต่ถ้าเราลงมือทำแล้วจะรู้นะคะว่าเป็นตรงไหน มาดูตรงนี้เลยค่ะที่เรา จบแถว เราจะเลื่อนห่วงหนึ่งครั้งโซ่3โยงมาตรงนี้เลยนะคะตรงที่ช่องโซ่3พันหนึ่งครั้ง3หลัก3หลักแบบนี้นะคะ แล้วก็ โซ่2โยงมาตรงนี้ตรงที่เราจะทำลูกสับปะรด แต่เราไม่ทำเราจะทำลายแบบนี้นะคะ โซ่2โยงมา พันหนึ่งครั้ง3หลักในช่องแล้วก็ขั้นด้วยโซ่2นะคะในแถวนี้ มาตรงนี้เลยค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะไปตลอดทั้งแถวเลย ถักมาถึงตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ ก็จะโยงแบบนี้นะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะ ตรงนี้ตรงช่อง อันนี้คือหนึ่งช่วงลายนะคะลงช่วงลายของสับปะรด ถักตามนี้เลยค่ะ เราก็ถักมาจะจบแถวแล้วมาดูตอนจบแถว จะมาถึงตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ พันหนึ่งครั้งตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นแถวต่อไปให้นับดู ที่เราถักพันหนึ่งครั้ง3หลักนี้นะคะทั้งหมดจะมีอยู่19ช่วงลายนะคะเราจะนับแบบนี้ไปเนาะ เพื่อความ สะดวก เข้าใจง่ายนะคะ จะนับ1 2 3แบบนี้จะมีอยู่19ลาย จากนั้นเราจะถักแถวต่อไปนะคะพอเราจบแถวแบบนี้แล้ว โซ่3เราจะถัก พลิกงานกลับนะคะ โจงมาตรงนี้เลยค่ะ พันหนึ่งครั้ง3หลัก โซ่2พันหนึ่งครั้ง3หลักนะคะงานก็จะ เฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ ถักแบบนี้ให้ครบแถวเลยพอจบแถวเราก็ ทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนตรงที่เราขึ้นต้นนี้ จะได้งานแบบนี้นะคะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ แถวที่3ที่เราจะถักเยื้องแบบนี้ แถวที่3คุณป้าไม่ได้ทำให้ดูนะคะเพราะว่าจะถักเหมือนกันเลยเราจะถักเยื้องแบบนี้ให้ไปได้3แถว แถวที่3นับดูจะมีอยู่17ลายนะคะ รับ1 2 3แบบนี้นะคะมีอยู่17ลาย แล้วมาดูแถวต่อไป แถวที่4เราจะขึ้นต้นโซ่5แล้วก็ถัก ย้อนกลับไป โซ่2ถักเหมือนเดิมค่ะ เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ เราก็จะจบแถวแล้วนะคะ มาดูตอนจบแถวที่4กัน เราจะโซ่2พันหนึ่งครั้งแบบนี้เลยนะคะ จะได้งานแบบนี้ แถวที่5เราจะโซ่3พลิกงานกลับ ถักแบบนี้ จากนั้นก็ถักไปเหมือนเดิมโซ่2พันหนึ่งครั้ง 3หลักเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ถัก ให้ครบแถวเลย ตอนลงท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับที่เราจะขึ้นต้น เราจะถักไปอีกให้ได้ทั้งหมด6แถวนะคะ นับตั้งแต่นี้เลยขึ้นไปให้ได้6แถว เดี๋ยวพอครบ6แถวแล้วเราจะไปขึ้นตรงบ่ากันนะคะ พอเราถักได้ครบ6แถวก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาขึ้นตรง ถักขึ้นไปตรงไหล่กันนะคะ ตรงบ่าไหล่ มาดูเลยค่ะ เราก็ขึ้นต้นโซ่3พลิกงานกลับ พันหนึ่งครั้งให้ได้3หลัก โซ่2ตรงนี้ก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ เราจะถักไปให้ได้4ช่วงลาย ให้ได้4ช่วงลายแบบนี้ช่วงลาย แล้วเราก็พันหนึ่งครั้งลงตรงนี้เลยนะคะ จะได้งานแบบนี้ แถวที่2ก็เหมือนเดิมพันหนึ่งครั้งโซ่3โซ่3แล้วก็ โยงมาตรงนี้เลยนะคะ ถักไปด้วยกันเลยค่ะ แบบนี้ มาถึงตรงนี้เราก็โซ่หนึ่ง แถวที่2จะเป็นแบบนี้ มีอยู่3ช่วงลาย ต่อไปแถวที่4โซ่3พลิกงานกลับ ตรงนี้ก็จะมี3หลัก จากนั้นก็ถักไปเหมือนเดิม โยงมาตรงนี้เลยค่ะ จะมี3หลักนะคะ ตรงนี้จะมี3หลัก สรุปคือตรงแขนถ้าเราถักพลิกกลับไปกลับมาก็จะมีอยู่4ช่วงลาย แบบนี้ขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็จะถัก ขึ้นไปให้นับแต่ตรงนี้ ตั้งแต่ตรงที่เราลด นับขึ้นไปให้ได้7แถว เราก็ตัดได้เลยค่ะ ค่ะ มาดูตรงแขนนะคะที่เราถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอยู่7แถวนะคะ แล้วก็ตัดได้เลย ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ ที่คุณป้าได้ทำไว้แล้ว ก็ถักเหมือนกันเลยค่ะ สามารถย้อนกลับมาดูตรงนี้ได้ ถักเหมือนกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็ให้เท่ากันแบบนี้ ด้านหลัง อีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าด้านหน้าด้านหลังก็จะเหมือนกัน อีกด้านหนึ่งก็ถักเหมือนกันเลยนะคะ มาเริ่มต้นตรงนี้ ถัก ไปก็ดูฝั่งนี้ ตรงแขนเสื้อเราก็จะเสร็จเรียบร้อย แต่งาน เรายังไม่เสร็จทั้งหมดนะคะ ก็คงจะต้องไปเจอกันในคลิปที่3จะเป็นการเชื่อมต่อตรงไหล่ถักริมรอบคอ รอบแขนแล้วก็มีการถักชายเสื้อลงมาเพื่อ ให้ดูสวยงามนะคะ ก็ไปเจอกันในคลิปที่3ค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ กับผู้ที่เขามีใจ รักงานโครเชต์เหมือนเช่นกับเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบอกว่าสวัสดีค่ะ